สวัสดีครับ อ่าวันนี้อากาศดีๆนะครับ อากาศดีมากเลยเราก็เลยมา ถ่ายฝรั่งให้เพื่อนๆดูนะครับอันนี้เป็น หงเป่าซื่อนะครับ หงเป่าซื่อเราอันนี้พันธุ์ที่เราเอามาจากไต้หวันนะเป็นพันธุ์แท้แน่นอนนะฮะ ไม่ใช่จากเพาะเมล็ดนะครับ นี่ครับขนาดลูกครับ ขนาดลูกลูกสวยนะฮะลูกสวย ขนาดลูกนะครับ อ่าอันนี้เราอัด เรา เราดูแลค่อนข้างดีนะฮะ เห็นไหมครับสวยมากเลย อ่าคราวนี้เราจะมาเปรียบเทียบกับเฟิ่นหงมี่นะครับ อ่าเฟิ่นหงมี่ ความดกเนี่ยอ่า พูดกันตามตรงเลยสู้สู้เฟิ่นหงมี่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับแม้แต่ขนาดลูก อันนี้นะครับ อันนี้เฟิ่นหงมี่นะฮะ เรามาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ฮะขนาดลูกนะครับ อ่าเราเฟิร์นหงมี่เนี่ยดกมากครับดกมาก เห็นไหมครับ ขนาดไซส์นะฮะ เฟิร์นหงมี่เราต้องทำให้ให้เอ่อ ให้ลูกเขาเล็กลงเราก็ ห่อให้มากขึ้นนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ เฟิร์นหงมี่เป็นฝรั่งที่ค่อนข้างรสชาติถือว่าดีมากนะครับ ดีมากนะครับ อ่าถ้าเปรียบเทียบเปรี้ยวเนี่ย อ่า เฟิร์นหงมี่จะจะไม่เปรี้ยวฮะจะไม่เปรี้ยว รูปทรงก็จะเป็นอย่างนี้ครับอันนี้พันธุ์แท้จากไต้หวันแล้วนะฮะ อ่าอันนี้ก็พันธุ์แท้จากไต้หวันนะครับหงเป่าซื่อ นี่ครับไม่ใช่หงเป่าซื่อเพาะเมล็ดนะฮะอันนี้เป็นพันธุ์แท้เลย เห็นไหมครับ รูปทรงสวยนะครับ แต่ขนาดลูกแล้วจะสู้เฟิ่นหงมี่ไม่ได้นะครับ ท่านลองเอาไปปลูกนะครับไปเปรียบเทียบกันดูว่าควรจะปลูกพันธุ์ไหน อ่า ขอบคุณมากครับสวนบุญบันดาลปากช่องครับศูนย์ แปด หก หก หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ ห้า สามนะครับ สวัสดีครับ